สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือรายการนะครับจากช่อง FilmMinimal ครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ต้องกับพี่น็อตนะครับเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับได้ข่าวว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยจะเปิดศึก มันเดย์ไฟท์ กันนะครับในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับอยากจะทราบที่มาที่ไปของเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ที่มาที่ไปของการเกิดไฟนี้ก็หมั่นไส้กันส่วนตัวครับทำงานแล้วชอบแอคใส่ครับ
พี่น็อตก็ว่าไงครับ
ผมก็สนองให้ได้ครับ ถ้าเขาแอคมาผมก็แอคกลับ เขาอยากต่อยมาผมก็ต่อยได้ ก็จะได้วัดวัดกันไปเลยครับว่า
อืม
ก็ถ้ามันพูดกันไม่รู้เรื่องก็ใช้กำปั้นใช้เข่าใช้หมัด ในการตัดสินกันครับว่าใครมันอยู่ในโลกนี้ได้ครับ
อืม ได้ได้ข่าวว่าเคยปะทะกันมาแล้วนะเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นมันเป็นยังไงครับตอนนั้น
แมตช์เมื่อสามปีที่แล้วครับ มันก็เป็นเครื่องชี้ชัดแล้วครับว่าเขาสู้ผมไม่ได้ครับ ก็เขาวิ่งหนีผมลงเวทีอะครับ มันก็เอ่อถ้าดูจากสถิติต่างๆ แล้วผมก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ก็อยากให้เขามาล้างตา ก็จะดูว่าเอ้ยมันจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
พี่ต้องครับวันนั้นพี่ต้องแพ้แบบวิ่งหนีจริงเหรอครับวันนั้น
จริงวันนั้นวันนั้นแพ้จริงครับแต่ด้วยด้วยที่เป็นในรูปแบบกติกามวยสากลครับก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ใช่มวยหมัด
อืม
นะครับด้วยความที่เราเป็นคนไทยเราก็ต้องสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยการต่อยมวยไทย
อืม
วันนั้นก็ลูกผู้ชายก็ยอมยอมว่าแพ้จริงนะครับแต่ทีนี้ถ้าได้เกิดมีอาวุธครบก็คือผมคิดว่าไม่น่าเกินยกหนึ่งนะครับสภาพแบบเนี้ย
ก็คือยอมรับวันนั้นแพ้จริงแต่แพ้ด้วยรูปแบบกติกามวยสากลแต่มาไฟนี้เราจะไม่ชกกติกาเดิมแล้วกติกามวยไทยนะ
ครับ
มวยไทยถามก่อนว่าถ้าไม่สามารถใช้ศอกได้นี่คุณน็อตโอเคหรือเปล่า
ผมก็ได้ครับก็ก็ถือว่าตามตามตกลงครับถ้าสอบไม่ได้ผมก็มีหมัดมีกำปั้นมีเข่าเหมือนกัน
อ่า อ๋อคุณก็เคยต่อยมวยไทยไหมเมื่อตอนเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมพูดถึงประสบการณ์ในการชกมวยของคุณเนี่ยอาจจะมากกว่าเขาอีกนะ
อ่าเอาพูดง่ายๆบอกว่าผมชอบจะถอนจะถอนนะผมถอนฟันให้เขาง่ายกว่าจริง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะก็กติกาเอาเอาเป็นว่าตกลงกันที่กติกามวยไทยห้ามใช้ศอกทำได้ทุกอย่าง
ครับ
ตีเข่าปั้มจับอะไรได้
ครับ
แต่กรรมการจะอยู่ที่กรรมการจะแยกตอนไหนกันแล้วแต่
ครับผม
อ่าโอเคทีนี้เราจะชกกันยกละสองหรือสามนาทีดีครับ
คิดว่านะครับถ้าป้องป้องกันการเกิดอันตรายผมว่าผมมองที่สองครับแล้วแล้วแต่
สองพักห้าเนาะ
สองพักห้านี่สวยสุดเอาเป็นสามยกก็ได้
สามยก
สองพักห้า
สองมาค่าถ้าโปรโมเตอร์ขอเป็นสองครึ่งเลยไหม
อันนั้นสองห้ายกเลยหรือสองสี่ยก
สองสองสี่ยกหรือห้ายกอ่า
แล้วแต่คุณอะ
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆสองนาทีมันแป๊บเดียวเอง
มัน
มัน
ไอคนคนคนดูอะแป๊บเดียวครับแต่ว่าไอคนต่อยยูนเวนทีมันก็ต้องดูสภาพ
กอดกันก็หมดเวลาแล้ว
สภาพร่างกาย
ด้วยครับ
อ่ะสองนาทีสี่ยกได้ไหม
อ่ะแล้วแต่คุณน็อตอะ
ได้ครับอ่ะเสมอ ผมจัดให้ได้เสมอครับสองนาทีสี่ยก
ยกละสองนาทีสี่ยกพักห้านาที
ผมว่าไม่มันไม่ถึงหนึ่งยกหรอกครับซานยูคงน็อกก่อน
อันนี้แหละเป็นเป็นคำถามของแฟนๆเลยครับว่าร่างกายพวกคุณดีแค่ไหนที่จะปะทะกันสี่ยก
ขอโทษนะ
ครับ
คุณยังถามเลยนะ ว่าร่างกายดีขนาดไหน
อ่า
เดินเดินไม่หกล้มก็โอเคนะครับแต่แต่แต่วันวันที่
อยู่ที่ใจครับอยู่ที่ใจ
วันที่สิบแปดเนี่ยผมก็ คือมันหมั่นมานานแล้วก็แล้วแล้วต้องการสางแค้นนะครับผมก็ต้องทำทำร่างกายให้พร้อมสุดๆในวันนั้นครับ
อืมคือคือไม่ใช่หรอกผมผมกลัวพวกคุณถอดตั้งแต่ยกแรกไงคือแบบมาใส่เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างจอดอะไรเงี้ยคือแบบแฟนมวยเขารอกันมาเป็นเดือนอ่ะแล้วคุณมาต่อยกันสิบวิมันไม่ใช่ไง
อ๋อ
นั่นก็ต้องต้องทำให้สมศักดิ์ศรีให้แฟนมวยเขาเห็น
คุณต้องต่อยครบสี่ยก ไอ้สมศักดิ์ศรีหน่อยใช่
นั้นรอดูครับว่าจะ
เราดูกันได้เลยสิบแปดกันยานี้นะครับ
ชกจริงครับ
อันนี้อ่ะคำถามจากทางบ้านเลยถามผมมาตลอดทางเนี่ยก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ยพวกคุณคอนเทนต์ใช่ไหมต่อยกันเนี่ย
ครับ ครับผม ไม่ไม่คอนเทนต์ครับ
มาต่อยยอแยะยอแยะให้เด็กดูอย่างนี้ใช่ไหมตามตามสภาพ
เอาเอาเป็นรูปแบบกีฬาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอารูปแบบกีฬานะ
รูปแบบกีฬาร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าก็คือ
มี
มีแพ้มีชนะมีเสมอมีหมด
มีน้ำใจนักกีฬาต่อกัน
นะครับ มีน้ำใจในการแต่ซัดแต่บนเวทีก็ต้องออกอาวุธกันเต็มที่เต็มเหนียว
เต็มที่ ไม่มีการให้คะแนนนะมวยคู่นี้
อ้าวครับผม
ลืมบอกนะมีแต่ถ้ายืนจนครบยกได้สองคนไม่มีใครยอมเนี่ยเสมอแต่ถ้าเกิดว่าชนะก็คือน็อกกันไปข้างเลย ถ้าไม่น็อกไม่มีการชนะวันนี้ไม่ถึงกับน็อกได้แค่แบบสารภาพผมยอมแล้ว
ครับผม
ก็คือแบบทิ้งนวมทิ้งการ์ดอย่างเงี้ยก็คือจับแพ้เลย
จัด จัดให้ครับ
เอางี้นะครับอย่างงี้
ได้ครับเสมอ
เพราะว่าถ้าให้คะแนนอ่ะมันมันไม่มีกรรมการที่แบบ
ชัดเจนมันเป็นสายตาสายตา
ชัดเจนแล้วก็ อ่าแล้วก็ไม่มีเซียนมวยด้วย <laughs> ไม่มีเซียนมวยไม่มีหน้าเสือ
เล่นมวย แต่ไม่แน่นะวันนั้นไม่แน่นะ อาจจะมาเยอะนะคนถามมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบสามสิบคนแล้วนะ
ถือว่าเป็นไปตามนี้นะทบทวนอีกครั้งหนึ่งกติกามวยไทยห้ามใช้ศอก
ครับ ครับกี่ยกกี่ยก
ชกชกสี่ยกยกละสองนาทีพักห้านาที
ครับผม
ถ้าครบยกไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะเสมออย่างเดียวแล้วก็
ครับ
จะชนะได้ก็คือมีฝ่ายหนึ่งยอม
ได้ครับ
อันนั้นนอกจากจะมีทั้ง ทั้งคู่นี้คู่เอกเนี่ยยังมีคู่ประกอบรายการไหมครับ
อ๋อก็ก็จะมีศึกศึกระหว่างสองศึกสองสถาบันแต่ไม่ไม่พูดดีกว่าแต่คือหมายถึงว่าสถาบันในการชกมวย
มี สอง
ครับ
ตอนนี้มีสามคู่แล้วแน่ๆครับเห็นทางรายการก็ฝากบอกมาว่าจะจัดอยากจัดสักห้าคู่คู่เอกก่อนคู่เอกก็เป็น
พระเอกผม
สรัญฉายกับอ่าพีระเดชนะครับแล้วก็คู่รองก็จะเป็นเพชรเมืองคองเพชรเมืองคุ้งเอ้ยเพชรอะไรวะเพชรทองคุ้ง
พิระเดชพิระเดช เพชรทองคุ้ง
เพชรทองคง
เพชรทองคุ้งนะครับแล้วก็คู่เปิดก็จะเป็นระหว่างอ๋อก้านไม้ก้านไม้แล้วก็ อ่าน้ำนนน้ำนน
น้ำนนท์นะ
น้ำนน
อันเป็นคู่คู่
คู่แรกคู่แรกคู่เปิดหัว
คู่แรกนะคู่เปิดหัวนะ
ถ้าเกิดใครสนใจนะครับยังมีอีกสองคู่ต่อย
ก็ใครใครสนใจมาได้นะ
ต่อยจริงเจ็บจ
ได้ได้
ใครแต่ไม่มีมาเล่นๆกันนะครับมาแบบเอี้ยเอี้ยเอี้ยไม่เอานะครับ
ริง
ครับ
พวกผมจัดครั้งนี้ของแท้ครับ
อ่า
นะครับฝากบอกคนที่สนใจที่มาด้วยนะครับ
ครับถ้ายังไงแฟนๆอย่าลืมติดตามไฟนี้ต้องเกิดขึ้นได้แน่นอนนะครับรับประกันนะครับความมันจากโปรโมเตอร์ธนพลนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ